สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Hello Social
พบกับรายการ Hello Social
แล้วค่ะ
โบนัสค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องโบ
วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี
เขาเขียวจังหวัด บุรี แต่งตัวเต็มมากวันนี้แล้วแต่งลำบากมากเลยนะหัวเนี่ย
จริงคือแบบตอนนี้คือ โอ๊ย
เป็นอุปสรรคแต่ว่าเราต้องมาแบบ
เข้าตีมใช่ไหม
เออ
วันนี้เรามาเป็นสัตว์ไม่ใช่
เรามันเป็นส่วนหนึ่งของสวนสัตว์เออนอกจากสัตว์นะคะ
เรามาเป็นส่วนหนึ่งของสวนสัตว์นะคะ
เรามีสิ่งที่น่าสนใจของที่เนี่ยที่เขาใช้อยู่แล้วแบบที่ว่ามันแบบว้าว
ว้าวมาก
เออไม่น่าเชื่อว่าสวนสัตว์บ้านเราจะมีแบบนี้ด้วย
จะว้าวยังไง ตามไปดูกันเลยอุ๊ย ชนหัว โห เปิดแอร์ให้เพนกวินยี่สิบสี่ชั่วโมงขนาดเนี้ย
ค่าไฟจะแพงขนาดไหนเนี่ย
ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเทวินรัตนวงศวัสดิ์นะครับ ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ สำหรับสถานการณ์การเที่ยวชมสวนสัตว์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับถ้าเทียบกับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ยถือว่านักท่องเที่ยวยังน้อยกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ก็ถือว่ากำลังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติในยุคเริ่มต้นเนี่ยในช่วงเปิดสวนสัตว์ใหม่ๆเนี่ยพื้นที่แห่งนี้นะครับก็จะเป็นไร่มันไร่อ้อย นะครับแล้วก็เป็นป่าเสื่อมโทรมจริงๆแล้วเนี่ยการขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อจะระบายสัตว์ที่เป็นสัตว์ชราสัตว์พิการจากสวนสัตว์ดุสิตนะครับมาพักผ่อนในในพื้นที่ธรรมชาตินะครับหลังจากนั้น ก็มีการทำแผนพัฒนาที่จะสร้างเป็นสวนสัตว์อย่างจริงจังนะครับหลังจากผู้บริหารเองนะครับนักออกแบบเองได้มีโอกาสไปดูสวนสัตว์ที่ต่างประเทศก็เริ่มเอาการทำสวนสัตว์ยุคใหม่มาใช้ modern zoo ที่จะคำนึงถึงความเป็นอยู่ของสัตว์โดยเฉพาะเรื่องสวัสดิภาพสัตว์เป็นเรื่องสำคัญเพราะเวลาเขามาอยู่ในสวนสัตว์แล้วเนี่ยจะต้องอยู่อยู่ไปตลอดชีวิตเรียกว่าเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแต่จริงๆแล้วสัตว์ยังอยู่ในส่วนแสดงแต่ว่าเป็นส่วนแสดงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับสัตว์มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติเพราะสัตว์ที่มาแสดงอยู่ที่นี่มาหลากหลายจากทั่วโลกเราก็จะดีไซน์ให้ใกล้เคียงธรรมชาติของเขามากที่สุดตอนนี้สวนสัตว์จนพัฒนามาถึงจนสมาคมสวนสัตว์โลกเนี่ยรับเราเป็นสวนสัตว์แรกนะครับเข้าเป็นสมาชิกนะครับเพราะว่าด้วยมาตรฐานการดูแลที่เราเทียบเท่ากับสวนสัตว์ที่ดีๆที่สุดในโลกเมื่อห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยมีมีแนวความคิดที่จะทำลักษณะกรีนซู คือสวนสัตว์สีเขียวสวนสัตว์สีเขียวนี่ต้องเขียวทุกอย่างมีต้นไม้มีธรรมชาติที่ที่อุดมสมบูรณ์นักท่องเที่ยวเข้ามาจะต้องไม่มาสร้างมลภาวะไม่มาทิ้งขยะอะไรเงี้ยเราจะดูในเรื่องของ Zero Waste รวมทั้งการใช้พลังงานที่สะอาดคือในสมัยก่อนๆเนี่ยมันอาจจะราคาแพงเนาะในเรื่องของการนำพลังงานลมพลังงานโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์นำมาใช้ทางองค์การสวนสัตว์เองได้มี connection กับกฟผ.จนนำมาสู่โครงการที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ นะครับบนพื้นที่ว่างบนหลังคา นะครับจนทุกวันนี้นะครับเราสามารถที่จะผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อมา support ในกิจกรรมต่างๆภายในสวนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จรถ EV ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ระบบ เอ็น ซี แล้วก็ระบบที่สองนะครับเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องที่สามก็จะเป็นในเรื่องของแท่นชาร์จรถ EV Elex by EGAT ซึ่งสวนสัตว์ค่อนข้างใช้กระแสไฟฟ้าเยอะตรงนี้ก็ ทำให้สวนสัตว์เอง ลดการใช้พลังงานลงมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องต้องขอบคุณทาง องค์การสวนสัตว์ที่ร่วมมือกับทางกฟผ.
นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นไปได้ ทุกอาคารนะครับที่มีพื้นที่ที่จะรับสามารถรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้เนี่ยเราก็อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้เพราะว่าเห็นแล้วว่าปัจจุบันเนี้ยสามารถนำมา support ในการลดการใช้พลังงานจากจากโดยเฉพาะจากไฟฟ้าโดยตรงนะครับผมว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะคนยุคใหม่เนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืนรู้สึกตื่นตัวในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไม่ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยนักท่องเที่ยวช่วงมาเที่ยวชมก็เอารถไปจอดไว้ไปชาร์จชาร์จรถทิ้งไว้นะครับซึ่งมีช่องชาร์จหัวชาร์จอยู่ประมาณน่าจะสี่หัวนะตอนนี้นะตอนนี้นะครับแล้วก็มาเที่ยวชมแล้วการเที่ยวชมก็ใช้รถกอล์ฟนะครับอันนี้ก็ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับแล้วก็ไม่ สร้างมลภาวะต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีจุดนั่งพักที่มีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ามันราคาไม่แพงเหมือนเหมือนสมัยก่อนๆนะครับสามารถซื้อได้ง่ายๆซึ่งตรงนี้เราก็มีแผนที่จะพัฒนาต่อไปเชิญชวนนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาพักผ่อนนะครับในช่วงวันหยุดหรือวันต่างๆก็แล้วแต่ในภาคตะวันออกอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับซึ่งเป็นสวนสัตว์ที่มีสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดนะครับกว่า สองพัน ตัวนะครับแล้วตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติมีการใช้พลังงานที่สะอาดนะครับในเรื่องของกรีนซูนะครับร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับบนคอนเซปต์เที่ยวอุ่นใจใช้พลังงานสะอาดครับ
อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง
ประหยัดได้เยอะเลยนะเนี่ยอืม
ใช่ เฮ้ย นี่มันนานมากแล้วอยู่ในเนี้ย
รถ EV
เราชาร์จไว้น่าจะเต็มแล้ว
ต้องไปเอารถแหละ งั้นเรา
ไป งั้นเราถึงเวลากลับบ้านไปกันดีกว่า
ไป
บ๊ายบายนะคะ